ผมเขียวไว้มัดจำงานละ5,000
ครับ คนมัดจำบ่แพงครับ
งานละ5,000กับ 10,000กันละ
งานละ 5,000 มื้อนึง
10,000ครับ
เออก็งานละ5,000 10,000
เขียนนั่น งานวันที่3มาเห็นนะ
เห็นแล้วครับ
เรียนแล้ว
เขียนไป
ครับ นี่ครับ
ถ่ายรูปส่งให้นะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ่เดี๋ยวถ่าย
มันก็เป็นเขียน
อันนี้ถ่ายคลิป
อยู่ดีนะผู้หนึงใครผู้ใดจะร้องเพลงดี
โทรศัพท์เป็นยังถ่ายรูปนะนั่นแหละ
ห้องไห้มั้ง
มานี่
นาเลงทำมันขึ้นต้นนี้เป็นเสือมังกร
ตรวจสอบมันเรื่องพอได้ อันนี้ที่เป็น งานรถแห่45,000ครับผม3 ชั่วโมงก่อนตอนเช้าหรือตอนบ่ายตอนเช้า
ตอนเช้า
เช้าของวันที่30ครับ
ตอนเช้า 30
ครับผม เริ่ม8 โมง อันนี้เป็นงานเวทีของวันที่6ของวันที่29ครับ 10 โมง เรียบร้อยแล้วพอไป
อยากรอ
เอาถ่ายรูปนะกดปุ่มเลยถ่ายรูปเลย
เพิ่นมาถ่ายรูปเด้อ
แจ้งบ่
ไปเจอ
แซงได้ปะ
แสงพอปิดม่านอะไรเนี่ย
มันคือหกแถวข้างหลังเอาบางนี้มันสีทำเป็น
หกบ่
เนาะ เนี่ยหกหกเขาก็
เขาว่าคือมาถ่ายบนรถเขาว่า
ไปถ่ายทางรถก็ได้ถ่ายรถไป
เออ ไป
ถ่ายให้
ถ่ายรูป
เราไปถ่ายไหม
ขับรถฟอร์ดออกแน่
ตัว ตัวน้อยๆนี่อยากไปตากแดดที่กันสิเนี่ย
เดี๋ยวล่ะ
ไปอาบแดดจักหน่อยคนนะ
ต้องรถถ่ายรูปไหม
เห็นเวลาอยากอาบแดดที่
พออีกใบสองใบ
ที่
แม่มาหยิบฟังนี่ก็ได้
เออไปยืนฟังเลย
เอาช่วยกันถ่ายรูป สองใบนี่ นี่เขาก็มาถือคนละใบเลย
อืม
กล้องนี่ครับ
อืม
ครับเอาครับนี่พอเก็บไปเด้อสองใบนี่ครับ เอาได้ไปหรือเปล่า
ปล่อยเลย ได้แล้ว
เอา
หนึ่งสอง
ครับครับ
อ๋อให้ผมเก็บไปบ่
ครับอันนี้เก็บไว้เลยครับกับส่วนที่เหลือกับมืองานนี่แหละครับ
เอาใส่กระเป๋าไว้ ครับครับ
อ่ะพวกเธอไม่ถ่ายเหรอ
ไม่มีคนถ่ายถ่ายไหม
เราไม่ถ่ายไหม อ่ะถ่ายใครอยากถ่าย
เออ
ถ่ายคุณ
เป็นเดือนแล้วนี่ครับ
ถ่ายในโฮมกันไหนวะถ่ายกับป้าน่ะใครจะถ่ายป้าถ่ายดิ
ถ่ายในห้องกระถ่ายมามีโต๊ะกระถ่ายบ่
มานี่มาเอา
ถ่าย
เอากุ้งก็ถ่ายไปจีเออ
ไอ้บอกกูก็อยากถ่าย
จะเอาโทรศัพท์มา
เอามาจะถ่ายให้
อืม
ใส่แอปนะเนี่ย ลาที่สีขาว
อันนี้แอปแล้วใช่ไหม
ตอนมันสุดหมด
ฮะ
เอาไม่แอปเหรอ เดี๋ยวป้าแต่งเอง ฟังแต่เอง
อ๋อ
ฟังจากใต้
ทาปากเอง อันนี้คนนี้เอง เออ
ได้สามแล้วนะอันนั้น เอาไม่ถ่ายแล้วเฟิร์นถ่ายไหม
ฮ้อนมาก
ครับเป็นเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเอาเก็บของก่อน
อันนี้ก็เตรียมโหลดของครับขึ้นรถ ไปงานมื้อแลงครับพี่น้อง มื้อแลงครับคอนเสิร์ตครับเวทีเต็มรูปแบบครับผมอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ นี่เดี๋ยวโหลดของขึ้นรถครับตอนนี้ คันนี้ก็เรียบร้อยครับ
ครับผมครับผมครับทางปลอดภัยนะครับครับ
อ๋อไอ้สัญญางาน
งานวันที่ 29 30ครับพ่อ
สัญญางานทั้งโทรศัพท์ก็ได้ที่นี่
ครับได้ครับ
อ๋อ
อันในกรณีที่เจ้าภาพเขาสะดวกเขามาบ้าน
โอ้อันนี้คือสะดวกมากเลย
ครับ แต่ส่วนมากเจ้าภาพก็อยากเขามาแล้วแต่ว่าผมบ่ว่างเผอิญว่ามื้อนี้มันบ่มีงานแห่มันมีแต่งานแรงครับก็เลยถาไปแต่ช่วงยามมื้อแลง วันที่29 30ธันวานะครับอยู่ที่
อำเภอท่าตูม
ท่าตุมรัตนบุรีชุมพลบุรีติดเขตกันเบิดนะครับแห่พร้อม
ครับผมท่าตูมสุรินทร์
งานพร้อม โอ้คนหน่อยอยากถ่ายรูป สีเวียดนามมันมาบ่ละ
อันนี้เดี๋ยวเราโหลดของขึ้นรถครับพี่น้องมื้อแลง
นี่กูปิดคลิปอ่ะ
ฮะ
กูปิดคลิป
<laughs> ผู้ปิดคลิป พี่น้องเขาขึ้นรถ
มามาขอบก่อนขอบก่อน
<laughs>
มึงเอาแล้วแม่
ไปเร็ว
สดงาม คือกับโคเจเนอร์นี่ขั้นที่หายไป
ๆ
อันนี้ MUX Sport ตัวท็อป
ครับผมครับ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับเดิน
สวัสดีครับ
ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ทางปลอดภัยครับผม
ครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับเด้อขาเด้อ
ไม่นั่ง
ท้อง7 เดือนแล้วนั่น
อันนี้เอาอันนี้
เพื่อมาประกันมาเข้มเอารถตู้
พนักงานโบกรถครับ เรียบร้อยครับผม ลงตัวเรียบร้อยครับพี่น้องครับ งานวันที่ 29 ครับ 30 ธันวาครับพี่น้อง ปี 2566 ครับ ทางรูปแบบรถแห่แม่นบ่ครับ
ครับทั้ง แห่พร้อม คอนเสิร์ตพร้อมคอนเสิร์ตก่อนวันที่29กลางคืน
งานก่อน
งานก่อนแล้วก็ตอนเช้าจะมาแห่ ตอนเช้าจะมาแห่ นะครับทั้งเบิดก็ รับงานกันอยู่ที่รถแห่อยู่ 45,000 นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตอยู่ 75,000 นะครับทั้งหมดมันตกอยู่120,000ครับบอกราคาพี่น้องตรงๆเลยบ่ได้ปิดบังบ่ได้หยัง นะครับผมโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวจะเดินทางนะครับเตรียมของเดินทางไปที่อำเภอเชียงยืนครับมื้อแลง นะครับผมเป็นงานเวทีครับพี่น้องครับศิลปินอีสานอินคอนเสิร์ตเจอกันมื้อแลงอยู่ที่อำเภอเชียงยืนครับอันนี้ก็เจ้าภาพเก่าได้นี่
ครับ
เจ้าภาพเก่าได้นี่
บางปีใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นบางปีใหม่ไปจอดเรียน
เข้าดาวพอดีเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น บัดอันนี้เขาคือไปเรียนเป็นเวทีเลย
เต็มรูปแบบ
แม่นโอเคครับพี่น้องครับลืมเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ